สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ มืดแล้วพี่น้อง ยังบ่ได้กลับบ้าน ตีเล็กพามาถ่ายรถแมคโคร ย่างกวดน้ำอยู่ในหนองใหญ่ บัดย่างไปจั่งใดวุจม จมลงกำหม่องเลย มืดเลยเด้นี่ เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณ 4 โมง ถ้าวุ้นจำบ่ผิดนะ ประมาณ 4 โมง มาเด้อพี่น้อง หิวข้าว เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณ 4 โมงกว่าๆ แบ็คโฮลงไป ไปแบกน้ำแหม ไปเฮ็ดร่องน้ำมาพี่น้อง เดี๋ยววุ้นสิถ่ายให้เบิ่ง ไปเฮ็ดร่องน้ำบัดนี้ กำลังสิย่างกลับ จมเลย เดี๋ยววุ้นเก็บอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยววุ้นสิถ่ายเบิ่ง
เขาว่ามันเป็นหลุมด้วย สวัสดีครับ เขาว่ามันเป็นหลุมว่าซั่นว่า
เดี๋ยววุ้นจะพาลงไปดูนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ นี่เลยค่ะ นั่นเด้ แบ็คโฮมาแล้วค่ะ วุ้นเอารองเท้าก่อน นี่นะคะที่จม ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลย แต่เดินมาจะขึ้นฝั่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาทำการกู้นะคะ
ปฏิบัติการนะครับ
ทีมงานของป๋าวินนะคะ ถ้าวุ้นจำไม่ผิด คนขับอยู่บนรถ ตั้งแต่รถติดนะคะ คนขับลงไม่ได้ แต่ว่ามันมืดมากอะ จะเพิ่มแสงก่อน
เฮ้ย รถลุงเจ้ามาเหรอ เฮ้ย ลุงเจ้ามาว่ะ
กำลังจะลงเทรลเลอร์นะคะ กว่าแบ็คโฮจะมาก็จะมืด
ไม่ใช่ ลงไปติดอีกเนาะ ลงไปติดเชือก คันนี้ก็ติดเชือก อันนี้
ซันนี่
ประมูลอยู่นู่น ดู กูเห็นแล้วตอนที่แกถ่ายลง เออ อยู่นู่นบ้านกระทุ่มคอยด้วยที่คอยด้วย ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านั้น อันนู้นน่ะผูกที่ใหญ่ ต้องคอยอยู่ เอาว่ะลุงโต๊ะเรามาว่ะ ติ้วของที่ตายก็ติ้ว
ฝั่งนู้นก็กำลังรอความช่วยเหลือนะคะ ภาพก็จะมัวๆหน่อยต้องขออภัยเด้อ มันมืดพี่น้อง เราจะตามตูด เด็กๆไปค่ะ เท่าที่วุ้นสังเกตนะคะ เวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วเวลารถแบ็คโฮมากู้อ่ะ ชอบกู้เวลานี้แหละ เวลาใกล้จะมืดตลอดเลย แล้วเวลาถ่ายภาพก็ไม่ชัดนะคะ ภาพมันก็จะเบลอๆเนาะ
ไอ้บิ๊กอ้วนมันไม่มาว่ะ เดี๋ยวละตู่ ถ้าเอาขึ้นจริงๆน่าจะนานนะดู เตี้ยวเตี้ยว
เจ้าซันนี่เดินมาแล้วค่ะ คันนี้ก็เป็นรถในทีมงานนะคะ ป๋าเจาะ ถ้าใครเคยเห็นคลิปเก่าๆก็จะรู้จักนะคะป๋าเจาะ เฮ้ย โอ้อันตราย สายไฟข้างบน ข้างบนสายไฟ no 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 พ่อแก่
เออแกไม่ขอตายาย
พ่อ
ตายายที่ศักดิ์สิทธิ์
ไปแล้วค่ะ
มาแล้วทำไม
พ่อแก่บอกไม่ได้ไม่ได้ เดินหน้าไปดึงข้างหน้ามาซัน บุญก็อยู่มุมนี้นะคะ ให้ตีเล็กไปอยู่มุมฝั่งโน้น ภาพมันก็เริ่มจะเบลอแล้วตอนนี้ โน่นค่ะ อ้าว ลงมาแล้ว กู้ย่ามใด มืดย่ามนั่น โอ้ รอดไหม มิดมือแล้ว ตรงนั้นได้ไหม กู้กันมืดเลย อันตราย อันตราย เนี่ย โครงการเขาจะลอกหนองน้ำอยู่ที่พิกัด โอ้ยลืมบอกพิกัดต้องขออภัยนะคะ พิกัดก็อยู่ บ้านดงพรองนะคะ ทางเข้าหมู่บ้านเลยจะมีคลองนะคะ ภาพบ่ชัดก็อย่าว่าข่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันมืด เขาเจ้ามากู้คำ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกองเชียร์นะคะ
ลงละ ไปลงไปหาแม่โค ไปหาแม่โคขนุน
ฝั่งนู้นก็กองเชียร์
ให้แม่โคตักไปลาก ก็ดึงจบ
โอ้ ผู้จัดการใหญ่
เอารถพ่วงลากดีกว่า พี่จะถ่ายรูปให้นะดูไหม เอารถพ่วง
เอารถพ่วงมาทำอะไรครับ
ลาก
อุ้ยมันจะเอารถพ่วงลงยังไง
น้องเอาลงไง
เอาแล้วจะลากยังไงอะ
ก็ลาก ขึ้นเลย
ขึ้นเลยใช่ไหมโอ้โหสุดยอดเลย
ถ้าเชือกขาดก็ต่อเชือกใหม่
โอ้อย่าลืมไปดูช่องตีเล็กสายมันนะ เนี่ยเราได้เห็นเดี๋ยวนี้แหละ จ้า
ต้องแบบไหนอะ
ช่อง YouTube ตีเล็กสายมัน
ไม่รู้จัก
หนูพิมพ์เข้าไปเลยพิมพ์เข้าไปใน YouTube แล้วหนูก็เจอ ก็จะเห็นพี่เขาถ่ายแบ็คโฮจมอยู่เนี่ย เข้าไปดูนะ ตีเล็กสายมัน ตี ตี
ตีตีตี
ตอเต่า
ก็เตา
ตีเล็ก สายมัน ค่ะ น่าจะลงแล้วแหละตอนนี้ กดเข้าไปดูใน YouTube เลย ลงไปแล้วค่ะตอนนี้ มีเด็กอยากลงไปแล้วหนึ่งคน <laughs> จะเอารถ10 ล้อมาลากมาสั้น
ไม่ขอคน
มองไม่เห็นนะคะเริ่มจะมืดแล้ว
นี่แหละลำบาก จะจ่ายเที่ยวมาคนลำบากเลย
โอ้ FC ตัวจิ๋วระวุ่นระเวียเลย
สี่ ตุ้ย ก็สไลด์ตรงนี้ดีกว่าแต่ตรงนู้น
ไม่มันแต่ออกมาจอก
เดี๋ยวนั่งดูตรงนี้จะไม่คงขึ้นเลย
ก่อนแล้วหนึ่งป้าเจาะมาทีละ
โอ้ยภาพเบลอแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ มืดแล้วมองอะไรไม่เห็นเลย
วายโรงเรียนก็ไม่ได้เปิด
เออ
เปิดที่สว่าง
คือว่าเปิดไฟแน่หัวหน้า เออ นี่มีแฟลชนิดนึง มองเห็นหน้าเด็กน้อยแล้ว <laughs> อันนี้นี่เด็กน้อยเหมือนกัน นี่กองเชียร์โอ้เหงื่อเปียกหมดแล้ว <laughs> รถยังไม่ได้ขึ้นเลยดูเหงื่อเปียกหมดแล้วลุ้นเลย
ไม่ใช่ขี่รถเล่นเช้าไปหน่อย
โอ้
ขี่รถเล่นถึงค่ำเลย
<laughs> โอ้ยเขาบอกดีแต่ว่า
ไม่ค่อยหยุด ก็นอน ไม่นอน ไม่นอนไม่นอนเลยนั่ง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 
กองเชียร์ข้างบนก็เต็มแล้วค่ะตอนนี้ ไม่ต้องซื้อตั๋วนะคะ
ซื้อตั๋ว
ไม่ต้องซื้อตั๋วเลยข้างบนข้างล่างซื้อตั๋ว
เดียวไม่ซื้อ
ไอ้นี่อีกตั๋วราคาหนึ่งได้ดูใกล้ใช่ไหมนี่
ไม่ไอ้เต้เอ็ง VIP
โอ้ VIP กองเชียร์เยอะค่ะ
โอ้ไฟแบบยังสว่างอ่ะ
ระดับ
แต่วุ้นก็ไม่รู้นะว่าเขาจะกู้ขึ้นยังไง
สปอตไลท์
ย่าโทรศัพท์ย่าโทรศัพท์
เออ มันจะแบบ
ย่าโทรศัพท์
ติ้ว
ไปเจาะ ไปนั่งข้างล่าง
กองเชียร์กองเชียร์
ป๋าจอเล่นโกแล้ว
ระวังหนามเด้
แหวงเอ้ยนะประคุณน้ำ
อ
ประมูล
แหวงลึกหน้า
ติด ไลท์ทันไปช่วยกันได้
กักกัก กักเข้าไปเจาะยังลอยอ่ะขอตายาย
ลำบากมากเลยค่ะตอนนี้ มองอะไรไม่เห็นเลย
ทำไมป๋าจอมาแล้วคนมากัน
ไหนแกขุด
มันเป็นในนั่น
ส่วนมากเขาจะใช้เป็นแผง
มันเป็นล้อเหล็กมันเป็นล้อเหล็กเหรอ
มืดแล้วค่ะ ทุกคน มืดหมดแล้วตอนนี้
มันเป็นเหมือนล้อรถไฟน่ะใช่ไหม
ไม่อันนั้นเขาเรียกว่ามันแพง
ถ้าเขาป๋าเจาะ
ไปขโมยหาไปชน
แต่
เอาแล้วค่ะตอนนี้
ว่าคันนี้แหละ
ติดเครื่องแล้วเอาโยกแล้วค่ะ
ไม่ใช่ปลาช่อนหาปลาคาร์ฟหลวดตรงนั้นเรา
ปลาช่อนตัวใหญ่
โกยไปโกยมาปลาช่อน
ตอนนี้กำลังหมุนตัว
นี่เข้าขานี่
โอ้ลำบากมากมองไม่เห็น
มึงช่วยจับปลาได้
ดูเขาก็ลำบาก
ดูทางนี้
อันนี้รถสองคัน
พอ
ครับกองเชียร์เยอะมากเลยนี่ <laughs>
ทำไม อันนี้ติดตั้งแต่นานแล้ว
ชอบไหมเห็นรถแบ็คโฮติดชอบไหมนี่
อันนี้รุ่นเดียวกัน
ระวังยุงกัดเด้อ
แต่ตอนจมเลย
นี่
ติดตั้งแต่ตอนจมเลยติดตั้งแต่
มันจะบอกอะไร
ไม่ใช่
มีเศษด้วย
เอาตั้งแต่ไม่ติดตอนพูด
ครับ
อันนี้มาติดตอนจม
ตอนจบรุ่นเดียวกันนี่
เขาเพิ่งติดเมื่อกี้ใช่ไหมเอ็งดู
รุ่นเดียวกันเอง พ่อกูยังขับลงไปนี่ยัง
ติดเหรอ
โอ้ยไม่พอติดอีกคันนึงก็ลำบากก็
เออ
ลำบากเลยทีนี้
ไม่ลำบากหรอกใช้มา
อ้าวหมุนแล้วหมุนแล้ว
ยาแล้ว
ไม่แห้ง
เอ้ย
ดินเริ่มแห้งแล้วดินเริ่มแห้งแล้ว
ได้ขุด
เดินอ้อมไม่ได้
ดินสุดท้ายแล้ว
ย่างค่ะถ้าดินสุดท้ายมันจะลึกกว่านี้ก็ได้นะพี่หน่อง
อ้าว
ก็มันลึกกว่าสับ
ตอนนี้เกาะมือแล้วค่ะภาพมันก็จะไม่ค่อยชัด
นี่ ได้แล้วนี่
ได้แล้ว ป๋าเจาะช่วย
ป่าเจ้าแม่งตึงอ่ะ
ไปแล้ว
ตึงอ่ะ
กองเชียร์กองเชียร์
ยอดไป
<laughs> ฝั่งนู้นก็กองเชียร์เยอะมากเลยค่ะ แต่มันมองไม่เห็นเนาะ
แต่สุดท้าย จมเหมือนเดิม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว แต่อนาคตข้างหน้าก็ไม่แน่นอนนะคะ เพราะว่างานนี้ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหน
เล่นคนแต่เช้าลง
แต่ว่าค่ำคืนนี้ก็
เล่นคนตั้งแต่บ่ายรุ่น
ปลอดภัยแล้วค่ะตอนนี้
เล่นคนเจอปลาช่อนตัวแต่เช้าเลย
แต่เช้า ตั้งแต่เช้าไหนตอนเช้าแค่นี้ยืดตั้งแต่
ตอนเช้าเขา
มืดมากเลยค่ะ
ถึงนู่น
ตอนเช้า
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดินตามตูดกันขึ้นไปแล้ว ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะ วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ
ตอนเช้าเขาแค่ควายไม่ใช่ตอนเอาขึ้นเขาจับมือกันด้วยเหรอตอนเอาขึ้น
จับมือกันแล้ว
ป้าป้าป้ากลับบ้าน เด็กๆ
ไป
ไปแล้ว
เออจักรยาน
เห็นผี
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
พี่น้องมาพี่น้อง
รีบไปก่อนที่จะเห็น
ขึ้นมาหมดยังน้องขึ้นมายัง น้องตัวเล็กขึ้นมายัง
คิมมาคิม
ไหนน้อง อีกคนนึงล่ะ อีกคนนึงล่ะ
หมดแล้วครับ
หมดยัง
นี่ครับน้องหมดแล้ว
โอ้หมดแล้วบอโอเคค่ะ ไว้ต่อกันคลิปหน้าวุ้นเส้นสายมันส์บ๊ายบายค่ะ